เฮ้ยสวัสดีครับผม Tanadol casting gaming TV ครับเป็นรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ครับไม่เห็นว่าทำไมวันนี้ก็ไม่มีเพลงปิดเปิดคลิป เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึงไม่มี นะ ไม่ใส่ลืม เราก็ปรับเป็นโหมดที่มันช้าๆโหถึงว่า creeper
มีแม่ง เป็นไงการปลูกต้นไม้ไปถึงไหนละ
นะ
โอ้ซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้อ่ะไม่กลัวหรอกมีหิมะเว้ย
กูไม่กลัวมึงหรอก ไม่หิมะตีแม่งอย่างกากอ่ะ
แม่เป็นไงนักแม่น
เข้าทุกลูกนะ
เป็นไง กูจะฆ่ามันได้หรือเปล่า
ไม่เจ้าสโนว์บ็อกที่ กากมาก
มันใช่บล็อกหรือ
ไอ้สโนว์บอล บล็อกอยู่ข้างๆ ไปจะตาย ต่อไปก็คือ ถ้าไม่ไป
ไม่อะ ปุ๊บเป็นไง
หายวะ
เป็นไงล่ะ ปรับเป็นโหมด monster ไม่มีวันเกิด
หายวะ
ปรับเป็นเหมือนเดิม ปรับเป็นเหมือนเดิมเป็นไงไม่มีอะไรเกิดเป็นไง มันจะไม่ monster หาย อันนี้เราก็ไปหาได้จากใน Nether นะบล็อก soul sand เรียกชื่อภาษาไทยบล็อกวิญญาณ เราเรียบมันจะทำให้เราเดินช้าได้ ดู ไม่ช้ากว่าเดิมมะ เนี่ยตอนแรกใช่ปะ เดินอย่างนี้นะ ลองวางกับพื้นดู โอ้เดิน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  ช้าเดินมาตรงนี้ มันดูดวิญญาณนะ
แต่ข้อดีของมันก็คือ
มันปลูก Nether quartz ได้
และข้อดีอย่างก็คือ
นี่คือกูไม่รู้เลย
มันก็คือนี่ไง รู้ป่ะอะไร มันคือจุดไฟติดได้อย่างนานเลย
มันไม่ใช่แล้วนั่นมันบล็อก Nether
ไอ้บล็อกไอ้นี่อะไรวะ ที่มันขุดไปแล้วติดอย่างนานอะ
pumpkin เราก็ไม่โตถึง ถ้าเกิด pumpkin เราโตก็ดี pumpkin เราโตได้มาสร้าง snow golem ซึ่งเมื่อตอน part ที่แล้ว หรือ part ไหนเนี่ยแหละจำไม่ได้ ก็ฆ่ามันทิ้ง ลูกพ่อไม่น่าตายเลย กินเนื้อซอมบี้เดียว เนี่ยมันชอบติดหิวเร็วอะตอนกินเนื้อซอมบี้อะเอ็งว่าปะ
ฮะ
มันติดหิวเร็วอะตอนกินเนื้อซอมบี้อะ นะ ก็สร้าง ประตูไป Nether ได้แล้วนะ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะไป Nether ให้ดู episode ที่เท่าไหร่ part ที่เท่าไหร่ ที่รู้ไม่ใช่ part ที่ใกล้เคียงนี้แน่นอนพูดเลย กินขนมปังเดี๋ยว
ดูบล็อกทรายที่เราขุดไป ไปแม่งอย่างเยอะเลย
ขับเรือเดี๋ยว
เรือแม่งก็อยู่ในเนี้ย
ฮะ
นี่ก็อยู่ในนี้ ไปแล้ว แต่เรือแม่งขับอย่างยากเลย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ เป็นไรอะออกไม่ได้ เดี๋ยวเรือว้ายเรือกู ไปไปไปยาวไกล
น้องอาจจะไม่พากบ้างหรือเสียงไอแผ่วหรือไอบ้างขออภัยเพราะตอนนี้เป็นหวัด อยากมาแคส
เอฟไหนดูที่เวลาตอนพายเรือเป็นไง
ตอนพายเรือหันหลัง ดูนะที่พายขยับนะแต่มือแม่งอยู่เฉย
เออ
ถ้าจะขาดใช่ป่ะเราต้องใช้ไอ้นั่น ที่ขุดดินหนึ่งอัน
อันเดียว
อันเดียวแต่แม่งมาสองอันเลย
มันแยกกันเปล่าวะเนี่ยมันมีครึ่งอันเนี่ย เออแม่งเหมือนมีแค่ครึ่งอัน งงเลยแล้วดูข้างหน้า
จำได้ไหมว่าทางไหน
จำได้
เนี่ย
นะ แค่ตรงนี้ก็เห็นแล้ว หลังบ้าน ไม่ใช่ข้างๆบ้าน ในตอนที่เราเล่นกันปลูกต้นไม้ได้เต็มเลย
เนี่ย เขาก็
จริงๆก็ตรงนี้ไม่มีหรอก
แต่เขาบางจุดเขาก็ถอนที่ปลูกต้นไม้ออกไปนะ
อืม มันขวางหน้าบ้านใช่ไหมล่ะ
อืม อืมใช่
อ่าใช่ครับ
แล้วกูจะวนใหม่วะ
ที่เช็คไว้ก็เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวพอตอนตกกลางคืน กูอยากขึ้นเรือมากเลยซอมบี้บอก
ไหนเดี๋ยวผมคุยกับไอทีก็
แม่งชอบเล่นกล้องแนวนี้ว่ะ
ฮะ
ตอนแรกก็เช็คทีมให้แล้ว
ชอบเล่นกล้องแนวนี้ว่ะ
ทำไมอะ
ชอบว่ะเห็นไหมชอบ
นี่ก็
แม่งแรกหน่อย
ว่าอาจารย์มาแก้
กูว่าไปเป็นเหมือนเดิม มันง่าย ไหนไปดูกล่องไหนของเขาดิ
แก้ได้ไหม
มีแต่ของดีๆ
ไม่บอก
มีอะไรบ้างวะ
มียาด้วยเป็นไงเห็นเปล่า
น้ำขวดน้ำเปล่าครับอย่าไปเชื่อมันครับ
มียาเว้ยผสมเองเลย
ยาพองเด็
เป็นยาที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เออ
เอฟ ดาบกูหายไปไหน
กูไม่เกี่ยวมีแต่ของกู
ไม่เป็นไรละแค่
ดูดิ
แปลมาจากไหนเยอะแยะ
พูดมาดิ
มันขุดหรืออะไรเอฟ
ไม่ได้โกง มีห้องปั๊มอยู่
นะ อ๋อต้องนี่ไงใช่ไหม เอาละตัว
ก็เผลอไปข้างทิ้ง เลยว่าปลูกฟักทองอยู่เนี่ยรอยฟักทองมันโตเนี่ย
มีต้นหนึ่งก็จะโตแล้ว
skill อ้า
สุดยอด ใส่ไปทีนึงโอ้โหโตแล้ว ปึกนี่ไง
เชี่ยก็
ก็ได้มาสองอัน
รอหัวฟักทองโต
อีกแป๊บนึง
แต่มันใช่หัวฟักทองหรือเปล่าวะฝั่งนี้หัวฟักทองอยู่ฝั่งนี้เมลอนวะ
เออ
เออเชียวนะ
ถ้าเกิดเป็นเมลอนนะ
จะช่างแม่งดี
watermelon
watermelon เมลอนน้ำ เป็นไงกูฉลาด กูมีกระดูกอีกอันหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ลองฝั่งนี้บ้าง
กูไม่รัก ไม่สอง รักด้วยรักทั้งสองอันด้วย ไอ้ข้าวไง ข้าวก็เบื่อ ข้าวมันกระปลูกยาก ยากเย็นซะเหลือเกินนะข้าว
ถ้าเกิดปลูกได้ของจริงนี่โอ้โห รออีก นาน
ก็เป็นเดือน
อีก3 กว่าปี
ไม่ถึงอะบางชนิดมันก็เป็นปีนึง ปีสองปี
นี่ดอกไม้มันก็แค่เปลี่ยนสีเฉย มันมีการผสมสีด้วยนะ
บล็อกขนแกะสีขาวมาผสมกับอันนี้มันก็เปลี่ยนสีได้
แต่มันต้องเอาไปครับ
เนี่ยดูทางกลับบ้านเลย
จะมืดแล้วเหรอเอฟ
แม่งวิ่งเกิน หิวเลย
แล้วอะไรเนี่ย
ห้องเก็บอ้อย
ที่ปลูกอ้อย
ห้องเก็บอ้อย
เจริญเถอะ
ทำไมอะ
มีแตกแหวกแนวออกมา นี่ที่จริงมันมีอยู่ขึ้นแถวแม่น้ำอะ แถวแม่น้ำก็มีนะ อันนี้เราก็ไม่ได้โกงมันด้วยเนาะ
เออพูดความจริงไม่ได้โกง
เราไม่ได้โกงอะไรเลยสักอย่าง ยกเว้น
ยกเว้นอะไร
เตียงไง
ไม่ได้โกง นะ แต่ดีจัง
มาแล้ว
เดินไปแป๊บนึงมันก็โตใหม่
โอเคมีเครื่องปั๊มหิมะอีกแล้ว
ขึ้นไปบนห้องก่อน
แล้วก็ปิดประตูล็อกก่อน เอามาแค่4 อันก็พอแล้ว ทำไมเอาไปเยอะ
มันต้องใส่ไป4 ชุด
มีหัวฟักทองอยู่อันหนึ่ง มันใช้แค่4 อัน 4 อันก็ได้2ละ ไป เป็นบอกว่าเดี๋ยวเจ็บไปเสือ
เอาลูก
แล้วก็แบบ ปรับเป็นโหมดแบบ ไม่มีนี่มันจะไม่มีหิมะให้นะ
มี
แบบเป็นโหมดแบบนี้เนี่ยไม่มีเนี่ย
อมตะ
ไม่มี monster อะ
รู้ได้ไง
มันจะไม่มีหิมะ
รู้ได้ไง
เออ ลองดิ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อนเอาหิน ไปทำที่ขุด ไม่ได้ใช่ไหม ไหนไม่ได้แบงค์
มาหมายถึงแบบ ไม่เป็นไอเนี่ยแบบเป็นโหมดไอเนี่ย
มี monster ไม่เกิด
เออ อ้าว ไม่ได้วะ
จะรู้ไหมเนี่ย เขาก็ได้มาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้นะแม่งไม่ได้
ลูกสโนวี่ถอยพ่อก่อน โอเค เหมือนคนทำอะไรอยู่อะ ไหนลองดูแบบนี้เลย ธรรมดาเนี่ยง่ายสุดละ ในเมื่อกี้มองมึนเลย แบงค์เองได้ไปลอยกระทงมาเมื่อวานนะ เมื่อวานใครได้ไปลอยกระทงที่ไหนคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปด้วยเลยนะครับ นะ เออเซ็นหมดสองอันแล้ว งั้นเดี๋ยวเขาไปยุ่งกับอันนั้น นะเดี๋ยวเราก็จะมีคลิป Minecraft Story Mode ใช่ไหมแบงค์
เดี๋ยวก็มีอีก ไม่นานเท่าไหร่
หรือไม่เก่งที่ประโยชน์หยิบประโยชน์อยากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แจ้งผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี ครับ สวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ยังไม่กินที่ประโยชน์ด้วยล่ะ เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย